สวัสดีครับเพื่อนๆ วัคซีนที่ป้องกันโรค asf แล้วก็ปากเท้าเปื่อย ให้กับหมูเรา วันนี้ ถึงคิวแล้ว สี่สิบแปด แต่ว่ามีการแพ้หลายตัวมาก แล้ว เรารับมือและ หาทางแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เพิ่งจบไปเมื่อตอน ห้าโมงกว่าๆนี้แหละ ห้าโมงเช้าเพื่อนๆ ก็ สำหรับเรื่องราวของการทำวัคซีน รอบที่สองของหมูเรา ฝั่ง สี่สิบแปด นะครับ วัคซีนตัวนี้จะ ฉีดด้วยกันสองเข็ม เข็มที่หนึ่งก็คือป้องกันโรค ไข้อหิวา ให้หมูเรานะครับ หรือ asf นี่แหละเพื่อนๆ แล้วก็เข็มที่สองก็คือปากเท้าเปื่อย นะครับ แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า หมูเราแพ้หลายหลายตัวตอนหนึ่งคอกนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนมากเขาจะนอนกัน เนาะถ้าเราไม่กวนเขาเขาก็จะนอนกันหมดเลย แพ้ด้วยเหนื่อยด้วย แล้วก็อันนี้คอกที่สอง เล็ก เกือบเล็กสุด นะครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเอาไว้ เพื่อเป็น ข้อมูลแล้วกันเนาะข้อมูลเพิ่มเติม เผื่อ เพื่อนๆได้เจอเคสที่ใกล้เคียงกัน จะได้เอาไป พิจารณาในแง่มุมของฟาร์มเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้คือผลหลังจากที่เราเพิ่งทำไปนะครับ เพิ่งทำไป ตอนห้าโมงกว่าๆนี่แหละ ตอนนี้ก็เที่ยงเพื่อนๆเที่ยงเที่ยงตรง มีความเสียหายเกิดขึ้นหนึ่งตัวเพื่อนๆ ตัวนี้ ตัวนี้เขา ฟาร์มเราเสียหายไปหนึ่งตัวจากเคสทำวัคซีนนี่แหละ เหมือนกับ สี่สิบเจ็ด เลย แต่ตัวนี้เราก็ฉีดยา แก้แพ้ให้เขานะ ฉีดไปแล้ว แต่ว่าอาจจะแพ้เยอะ นะครับ แพ้เยอะเขาก็เลย ตายไปเนาะ อันนี้ผมก็หลังจากที่ผม เคลียร์เรื่องน้ำหยดไง เรื่องน้ำหยดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะคุยว่าใส่อะไรไปบ้าง เนาะแล้วก็ไล่ดูหมูอีก ก็พอดีมาเห็นตัวนี้ไม่ขยับเพื่อนๆไล่ ลุม แทะลุมดมกันใช่ไหมผมก็เลยลงมาดู ก็ปรากฏว่าตัวนี้ ตายไปแล้วเพื่อนๆหลังจากที่เพิ่งทำไปทำวัคซีนไปเมื่อสักครู่นี้เอง ตัวนี้เราก็ฉีดยานะ ฉีดยาแก้แพ้ ตามรูปนะครับฉีดยาแก้แพ้แล้วตอนนี้ อาการนะครับเดี๋ยวผมจะคุยถึงอาการ เดี๋ยวยกไปไว้ตรงนี้ก่อน อาการนะครับเพื่อนๆสำหรับหมูที่แพ้เนี่ย เขาจะ เขาจะชักเพื่อนๆเขาจะชักแล้วเขาจะไม่หายใจ นะครับหมูที่แพ้จากวัคซีนเนี่ยเขาจะไม่หายใจจะหยุด ร้องแล้วก็หยุด หายใจไปช่วยขณะเหมือนหายใจไม่ทัน วิธีการที่เราทำก็คือถ้าเราเห็นว่าชัก เราก็จะ ยกเขาออกมาจากกลุ่มที่ เราต้อนเอาไว้ฉีดวัคซีนนะเนาะฉีดที่เราต้อนเอาไว้ฉีดวัคซีนนะเนาะเราก็จะแยกเขาออกมาแล้วก็ก็ฉีดยาแก้แพ้ไป สองซีซีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปั๊มเพื่อนๆปั๊ม ปั๊มหัวใจนะครับเพราะว่าเขาจะ เขาจะหยุดการหายใจไปสักพักหนึ่งเลย สักแป๊บหนึ่งเลยเพื่อนๆเรารีบกดปั๊มเนี่ยเพื่อนๆปั๊มปั๊ม เพื่อให้เขาหายใจโดยเร็ว นะครับแต่ว่าหมูตัวนี้นี่เขาก็หายใจแล้วนะพอเขาสะดุ้งใช่ปะ สะดุ้งเขาเริ่มหายใจเข้า เราก็ นวดเขาเนาะนวดเขาตรงบริเวณที่ฉีดยาแล้วก็ฉีดยาแก้แพ้แล้วก็ปั๊มหัวใจให้เขาด้วย เนาะ พอเขาทำท่า ตั้งตัวได้ใช่ป่ะเราก็เอา เขานอนตั้งแบบนี้เพื่อนๆเพื่อให้เขาหายใจได้สะดวก แต่ตัวนี้น่าจะแพ้มาก เราก็หลังจากที่เขาตั้งตัวได้แล้วใช่ป่ะเราก็เลย ข้ามไปทำวัคซีนคอกอื่น เนี่ยคอกนี้เป็นคอกสุดท้ายที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เนาะ หมูเล็กเล็กสุดนี้แหละ เราก็จะทำเริ่มตั้งแต่ฝั่ง ริมโน้นไปก่อนยาวไปจนท้าย ยาวไปท้ายก่อนเลย แล้วก็ค่อยวนกลับมา คอกนี้ก็จะเป็นคอกเกือบสุดท้ายแล้ว ก็หลังจากที่เรา ฉีดยาแก้แพ้ให้เขา แล้วก็ ปั๊มหัวใจให้เขา จนเขา สะดุ้งขึ้นมาหายใจได้แล้วใช่ป่ะ เราก็ปล่อยเขาไว้ แต่ว่าตัวนี้อาจจะแพ้มาก ตัวนี้เขาแพ้มาก เขาก็เลยตายไปเนาะ ก็ก็จะมีอาการนะครับเพื่อนๆ อาการของหมูที่แพ้ก็จะ ฉี่ราดบ้าง อุจจาระ ออกบ้าง แล้วก็น้ำลาย ไหลออกมาเป็นยางบ้าง หรือไม่ก็บางทีก็จะอ้วก นะครับ อาเจียนออกมา เนี่ยเขานอนอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อเมื่อตะกี้นี้เนาะ แล้วตอนนี้ แนวทางที่เราที่ผมอยากจะ นำเสนอเพื่อนๆเอาไว้ก็คือ พอเราเจอนะครับเพื่อนๆเราเจอ ตัวนี้เคยยกออกไป ช่องกลางแล้ว ช่องกลางนี้แล้ว แต่ผมเห็นเขาตั้งตัวได้แล้วไง แต่ว่าเขายังไม่ได้ยืน ผมก็เลยเอาเขาใส่เข้ามาในห้องเดิม ก็ปรากฏว่ามาดูอีกทีเขาก็ตายไปแล้ว ก็น่าจะแพ้มากตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเขาออกไปสักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆ ตัวที่แพ้มาก แล้วเขาอาจจะ แพ้มากจนเขาตายไปเนาะ แต่ว่า ตัวอื่นๆที่เราต้องดูแลหลังจากทำวัคซีนนะครับ ผมมีวิธีการ ปฏิบัติกับ หมูหมูเราอย่างไรบ้าง นะครับ เดี๋ยว ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ ถึงแนวทางที่ผมใช้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับ ก็ หลังจากที่ ทำวัคซีน ผมก็จะ ผสมวิตามิน กับ พาราแก้ไข้ เป็นพาราน้ำนะครับ อย่างที่ผมเคยนำเสนอไป เนาะให้หมูเรากิน ผสมใส่ไปน้ำหยดนี่แหละ นะครับ เพื่อให้หยดลงไปในถาดอาหารแล้วหมูเราก็จะได้กินกัน เนาะแล้วมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงคุณหมอก็แนะนำมาว่า พยายามกระตุ้นหรือว่าปลุกเขาให้ลุกขึ้นมากินยา แล้วก็วิตามินด้วย นะครับอันนี้คือคำแนะนำของคุณหมอ ที่ นะแนะนำผมมาตอนช่วงเช้าอ่ะเนาะ ผสมวิตามินกับยาพารา ใส่ในน้ำหยดให้เด็กๆเรากิน เนาะเพื่อแก้ไข้แล้วก็ บำรุงเขาด้วยวิตามินนะครับ ผสมในน้ำหยดนั้นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ กระตุ้นให้เขาลุกขึ้นมากินกัน นะครับ ก็ในส่วนของ การแพ้นะครับเพื่อนๆการแพ้นี่ เรื่อง สำคัญที่เราจะต้อง พิจารณาเป็นอันดับต้นๆก่อนที่จะฉีดวัคซีน รอบที่สองนะครับเพื่อนๆก็คือช่วงอายุ ช่วงอายุของหมูนะครับเพื่อนๆ ก็ ตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์นะครับเพื่อนๆที่ มีความเหมาะสมที่จะ ฉีดวัคซีนตัวนี้ เพราะว่าเขาจะไม่แพ้ไม่แพ้มาก นะครับ ไม่แพ้มาก หมูใหญ่ๆช่วงท้าย ตัวใหญ่ๆช่วงท้ายฟาร์มนี่จะ มีอาการแพ้น้อย ส่วนคอกใหญ่สุดที่เป็นคอกเล็กอ่ะนั่นไม่มีแพ้เลยเพื่อนๆยี่สิบสามตัว ตอนนั้นไม่มีแพ้เลยแต่ว่าคอก ประมาณกลางๆเนี่ย ยังไม่ใหญ่มากคอกนี้ คอกที่สามนี่แหละเพื่อนๆคอกที่สามเนี่ยแปดตัว แปดตัวเลยนะเพื่อนๆเขาแพ้เขาชักแต่ว่า เราก็ฉีดยาแล้วเขา ก็ปลอดภัยเนาะปลอดภัยทั้งหมดแปดตัวนั่นเลยแต่ว่า คอกนู้นคอกที่ตายไปเมื่อสักครู่ ที่ผมยกออกไปด้านหน้า คอกนั้นมีแพ้อยู่สามตัว นะครับแพ้สามตัวแต่ว่า แพ้มากแพ้หนักไปหนึ่งตัวก็เลยตายไปอย่างภาพที่ นำเสนอขึ้นไปเนาะ บางที เราก็พยายามแล้วอาจจะ เขาอาจจะแพ้มากเพื่อนๆ สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือ ตอนที่ฉีด นะครับตอนที่ฉีดสีน้ำเงินเพื่อนๆสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือ ยาตัว แก้โรคอหิวานะเพื่อนๆ asf นะ เขาจะแพ้ สีน้ำเงินนี่แหละเข็มแรกนะครับ เป็นวัคซีนที่ป้องกัน asf นะครับเขาจะแพ้เขาจะชักก็เข็มนี้แหละ นะครับส่วนสีแดงนี่เขาจะไม่แพ้ เราจะเห็น ตอนที่เขา ชักแล้วเราก็ยกออกมานะครับเพื่อนๆยกออกมาจาก ในกลุ่มที่ กำลังทำวัคซีนยกออกมาแยกออกมาแล้วก็ฉีดยาแก้แพ้ให้เขา สองซีซีแล้วก็นวดนะครับ จุดสำคัญก็คือเราจะต้องนวด เราจะกดเราจะปั๊มตรง หัวใจเขานะครับเพื่อนๆเพื่อให้เขารีบ หายใจ โดยเร็วเพราะว่า เขาจะช็อก เขาจะช็อกแล้วเขาก็จะหยุดหายใจสักแป๊บนึงอะ เราต้องรีบปั๊มนะครับเพื่อนๆรีบปั๊มหัวใจให้เขา แล้วก็นวดบริเวณตรงจุดที่เราฉีดยาแก้แพ้ให้เขา นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ จะต้องปั๊มหัวใจให้เขาหายใจโดยเร็วนะครับ พอเขากระตุก หายใจ ขึ้นมาครั้งแรกอ่ะ แล้วเราก็ นวดบริเวณที่เราฉีดยา นะครับ ฉีดยาแก้แพ้ แล้วก็จับเขา ตั้งตัวขึ้นมา ตั้งตัวขึ้นมาแบบนั้นอ่ะเพื่อนๆแบบตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่าให้เขานอนราบอย่างนี้เพื่อจะได้หายใจได้สะดวกนะครับ แต่ว่าตัวโน้นเราก็คิดว่าเขา เราก็คิดว่าเขาตั้งตัวได้แล้วตอนตอนนั้นผมยกออกมาข้างนอกนี่เลยนะ วางไว้ เพื่อไม่ให้โดนกวนจากหมูตัวอื่นด้วย แล้วตอนนี้เขาก็ นอนราบตั้งตัวได้แล้ว ก็เลยยกเขาใส่เข้าไปข้างใน พอทำวัคซีนคอกสุดท้ายคอกที่หนึ่งจบปุ๊บเดินกลับมาดูก็ปรากฏว่าเขา ไม่หายใจแล้ว นะครับเขาก็อาจจะแพ้มากตัวนี้เขาก็เลยตายไป นะครับก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มา นำเสนอเอาไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไป หาแนวทางป้องกัน ให้กับหมูเพื่อนๆเนาะในฟาร์มเวเวลาที่จะฉีดยาตัวนี้นะครับเพื่อนๆยาตัวนี้จะเป็น เป็นรอบที่สองของการทำวัคซีนนะครับ ครบเจ็ดวีค นะครับครบเจ็ดวีคก็จะทำวัคซีนตัวนี้นะครับ ก็เลย อาจจะ หมูอาจจะเล็กไปเพื่อนๆแต่ว่าช่วงอายุได้เราก็ต้องทำ นะครับก็คอยดูแลป้องกันฉีดยาแก้แพ้ให้เขา ในช่วงที่เราเจอหมูตัวที่แพ้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอเกี่ยวกับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การทำวัคซีนรอบที่สอง ที่ทำให้หมู เกิดอาการแพ้ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการดูแล การเลี้ยงดูหรือว่าการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ